สวัสดีค่ะแม่ๆ ค่ะ วันนี้นะคะ หญิงนิ่มก็ได้นะคะ มาดูโครงการของน้องชายนะคะ โครงการพันล้านหรือร้อยล้านเขานี่แหละ <laughs> เขาบอกว่านะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ มาดูแล้ว เสร็จจริงๆ นะคะแม่ๆ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โครงการพันล้านของน้องชายนะคะ โอ้โหนะคะ แน่นอนจริง มันนี่ได้เล่นหรือยังคะ มันนี่ได้ไปเล่นโครงการพันล้านของนะคะ ทิดเทินหรือยังเนาะนะคะ น้องมันนี่ของเรานะคะเนาะ สวัสดีนะคะ แม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ๋า สวัสดีค่ะพี่โบนะคะ สวัสดีแม่โบด้วยนะคะ สวัสดีจ้านะคะ พี่มันนี่อยู่ไหนเนาะ พี่มันนี่อยู่นู่นบ่ มานี่ มานี่ มานี่จ้า มานี่ เช็คแฮนด์หน่อยเร็ว ใครวะ อามันนี่จ้ะ อามันนี่หวา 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 อาโบโบนะคะ แม่โบนะคะ วันนี้ควานไม่อยู่นะคะ มาควานไปตัดอ้อยค่ะแม่ๆ ค่ะ ควานไม่อยู่เนาะนะคะ อยู่นะคะ แต่แม่โบนะคะ กับน้องมันนี่นะคะ อุ้ยอุ้ย หัวระวังนะ ระวังเด้อหัวนี่ ลูดหัวออกมาเนี่ยยากเด้อ ไม่มีอะไรให้กินเลย ไม่มีอะไรให้กินเลย กระบาลโจรพเจียน ระวังกระบาลใจมุมบ้านนะมันนี่ ไม่มีอะไรมาให้กินเลยแม่โบ ไม่มีอะไรมาให้กินเลยจ้า ไม่มีมาให้ ไม่ให้กินเลย ผ่านมาว่าจะมานะคะ พอดีพ่อควานไม่อยู่เนาะ จ้า คุณยาย คุณยายเป็นยังไงบ้างคุณยาย อู้ มันนี่เดินบ่อยเนาะ มันนี่เนาะ นานๆ จะมีเวลามาหานะคะ กว่าจะมีเวลาบ้าง ช่วงนี้ก็ไปงานศพมาด้วยก็เลยแวะมานะคะ นะ มาดูความน่ารักของนะ บ้านหลังนี้กันเนาะ ความอบอุ่นนะ <laughs> สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ แม่ๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะ ก็นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ สวัสดีทุกคนทุกๆ ท่านเลยนะคะ เรียนเชิญนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนะ น้องมาร์คมี่นะคะ แล้วก็น้องมันนี่ด้วยนะคะ สวัสดีนะ แม่ๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะ ที่แม่ควานนะคะ ได้นะคะ มาเล่นกับน้องมันนี่เนาะนะคะ มาเยี่ยมน้องมันนี่อีกวันหนึ่งนะคะ แม่ควานก็จะเตลิดไปบ้านตากลางเนาะค่ะเนาะเพราะว่านะไม่ได้ไปบ้านตากลางมา3 วัน 4 วันแล้วเพราะว่านะ แม่ของแม่ควานจอยเองนะคะ ไม่สบายก็เลยต้องมาดูแลแม่นะคะเนาะนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกๆท่านเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้น้องนะคะดูนะ โครงการนะร้อยล้านของน้องชายนะคะว่า มาดูแล้วเห็นแล้วนะที่ถูตัวของน้องนะ แล้วก็สระน้ำใหญ่เลยมากเลยนะสระน้ำอันเบลอเบลาของน้องนะคะน้อง โอ้โหถังเบลอเบลาเลย นะคะเนี่ยค่ะโครงการร้อยล้านนะคะ <laughs> โครงการร้อยล้านของน้องชายนะคะได้นะ รู้กันแต่ในไลฟ์สดนะคะ เพราะไม่มีเวลามาหากันเลยนะคะแม่ๆค่ะ ท่านใดนะคะ เข้ามาแล้วก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะแม่ๆค่ะ นะคะ ดูดิค่ะดู ดูดูมันนี่เอาหัวออกมานะระวังติดหัวนะมันนี่ มานี่ มานี่ โอ้นะ มันนี่กินหญ้านะคะเคี้ยวหญ้าเลย อะไรเอ่ยเคี้ยวหญ้าเอี้ยงเลยนะ อร่อยสิท่า แม่บูจับน้องแล้วจับอีกนะคะห่วงห่วงห่วง ใช่ไหมคะห่วงห่วงห่วง ยิ่งโตยิ่งดื้อนะมันนี่นะลอด ลอดใต้เหล็กระวังหัวมุดเข้าไปนะหัวมุดเข้าไปแล้วออกยากนะมันนี่ ไม่ค่อยจะซนเท่าไหร่ด้วย มานี่ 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 จะช่วยบอลหลักได้โน อี สักแค่นั้นแล้ว ใครมาหาเอ่ย ใครมาเอ่ย เร็วเร็วเร็ว จะกุย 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 มานี่ มานี่ มันนี่กลัวโดนดึงมือนะคะ หน้าตีมากๆ เลยแม่ๆ มันนี่นะคะ ตัวป่วนนะคะ จอมซนหน้าหยิกเลย กินกล้วยไหม กินกล้วยไหม เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้กินเนาะ เดี๋ยวไปเอากล้วยให้กินก่อน โอ้ เขามีต้นสับปะรดเนาะ ได้ขายมาหลายวันแล้ว เออ สุกหมดแล้วมั้ง อุ้ย กล่องกลับ นี่เราได้กล้วยไปให้น้องมันนี่แล้วแม่ ปอกไหมกล้วยนี่ เนี่ยนะคะ มาฝากนะ มาฝากมันนี่เลย ตาเอ ตาเอ หวานหวาน มานี่ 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 ขึ้นมาตรงนี้นี่ วาย จ้า จ้า เอ้ย ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว อ่ะ แม่โบอ่ะ แม่โบอ่ะ เร็วเร็วเร็ว ใครจะกิน ใครจะกิน อ่ะ เร็วเร็วเร็ว ใครจะกิน ใครจะกิน อ่ะ แม่โบ ตุกแล้วนะ เอาไปนู่น อ่ะ มานี่ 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 <laughs> มานี่ น่ารักมากนะคะ ก็วันนี้ได้มาเล่นกับน้องเนาะ มีกล้วยมาฝากเนาะ เจ้าของไม่อยู่นะคะวันนี้ เจ้าของไม่อยู่จ้าแม่ๆ ค่ะ โอ้โห มันนี่ติดใจเนาะ มันนี่ติดใจ มันนี่ติดใจ แม่โบด้วย แม่โบด้วย แม่โบด้วยนะคะ เย่เย่เย่ โอ้ย ห่วงแม่ แม่ห่วงนะคะ ค่ะนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆ เลยนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมน้องนะคะ พ่อควาญไม่อยู่นะคะ พ่อควาญไม่อยู่นะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆ เลยนะคะ ได้แวะมานะคะ ได้นะคะ มีคลิปดีๆ ให้กับแม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านได้เห็นกันนะ ความน่ารักของน้องมันนี่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆ กำลังใจนะ มันนี่ติดใจกล้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ ดูดิ มายืนรอเลย <laughs> กราบขอบพระคุณทุกๆ คนทุกๆ ท่านเลยนะคะ ก็นะคะ ฝากแม่ๆ ทุกคนทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆ อย่างช่องหญิงนิ่มของเราด้วยจ้า ขอบพระคุณนะทุกๆ คนทุกๆ ท่านเลยนะคะ มาพบกับเราในคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับหญิงนิ่มด้วยค่ะนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตทำการนะ จบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนทุกท่านจ้า